ก็สวัสดีค่ะสวัสดีคนรักน้องแบล็นะคะเหมือนเดิมค่ะก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนําพักยกดีๆฮะพักยกยี่สิบสี่จบครบเครื่องเรื่องมวยมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์น้องแบล็การันตีค่ะแอดเอเดียร์มานะคะแอดพีวายยี่สิบสี่แอดพีวายสักสี่มีแอดลำหน้าทุกครั้งนะคะพักยกยี่สิบสี่พักยกดีๆที่หนูเลือกให้นะคะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมาณวิจารณ์มวยกับรู้หน้าผู้สนอรานการนะคะถ้ามีการปิดผ้าประกาศใดขอโทษขออ อัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์2568นะคะถ่ายทอดสดตามเวลาที่จ้อง 7เดดีนะคู่ที่1แสงสักดาบอยท้าถางเจอกับยอดขุนพลสอพงอมรคู่นี้ชลบกัน114ปอน,นะคะเลทเปิดไปที่มุม,มน้าเงินราคาเสมอนะยอดขุนพลและคู่2 Facebook นะวพลฟาร์มสุกบือแลนะเจอกับอดัมสอเดชพันธ์คู่นี้ชลบกัน109ปอน,นะคะเลทเปิดไปที่ Facebook เป็นต่อ32นะและคู่3เพชรหนเพชรมวยไทยเจอกับทศกัณฐ์า้างนครสีนะ คู่นี้ชคไปกัดนะร้อยสิบเจ็ดปนะเลทเปิดไปที่มุมแดงนะล่าสุดที่หนูได้มาแนละไม่รู้ว่าตอนนี้ขครอยากไปยังนะคะเพชรหนึ่เป็นต่อ3 2และคู่4ี่คัมแบ็กทีเคยุทธนานะคะเจอกับปาฏิหารพอหลักบุญคู่นี้ชคไปกัดนะร้อยสามสิบปอนะเลทเปิดไปที่คัมแบ็กนะ,ะเป็นต่อนะคะ ห้าสี่หรือเปล่าไม่รู้นะเท่าที่จกันได้เดี๋ยวหนูย้ำอีกทีนะคะก็ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆและข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทยยี่สิบสี่แล้วขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณทุกๆก,การติดตามนะคะผิดพลาดประกรันใดขอโทษขออภัยทุกๆก,กรนีนะคะก็รายการหนูนะก็เป็นเพียงการเล่าแนวทางเคาข้อมูลมวยนะคะก็ไม่ได้ชี้เป้าโจมตีใครว่าจะแพ้จะชนะนะคะก็ พูดไปตามข้อมูลมีหนะ้าที่พูดข้อมูลมวยนะคะไม่ใช่ว่าพูดเรื่อยเปื่อนนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าคนรับฟังจะได้ประโยชน์ต่อการถาข้อมูลมวยของหนูนะคะรักและเคารพทุกๆท,ท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพักยก24และขอบคุณรูปภาพสวยๆจากเพจมวยไทย24นะคนะและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคนรักน้องแบลและขอบคุณพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านค่ะ ชอบหลังช่างเลยนะคู่ที่หนึ่งนะคะแสงสักดาบอยท่าฉางยอดเกี่ยวกับยอดขุนพลสองพงอมอน,นะคู่นี้ชมแค่ร้อยสิบสี่ปอนนะนก็เนะมื่อเช้าแสงสักดามาร้อยสิบสี่จุดสองลดศูนย์จุดสองนะส่วนยอดขุนพลนมาพอดีร้อยสิบสี่ปอนนะสำหรับคู่หนึ่งนะหนูก็จะพูดแบบรูปลัดนะก็จะเน้นคู่สองคู่สามหน่อยนะเพราะว่าเป็นมวยที่หนูชอบมากๆนะคะสำหรับคู่หนึ่งนะคะแสงสักดานะคะบอยท่าฉางน่าจะใช่คนเดียวก,กันกับข้อมูลที่หนูเคยเอามาพูดให้ฟังนะแต่วันนี้ หนูดูแล้วน่าจะใช่คนเดียวกันนะแต่ตรูปร่างทุกทุกเตี้ยกว่ากันนะคะก็เป็นมวยอายุสิบเก้าปีนะตามข้อมูลหนูพูดตามข้อมูลที่หนูเคยได้มาแล้วเป็นมวยสุาษาร์นะการผ่านมวยกว่าสามสิบครั้งนะก็สูงร้อยหกสิบเซนนะคะน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบห้ากิโลเวทที่ชกปกติร้อยสิบสองไม่เกินร้อยี่สิบเอ็ดปอนด์นะเป็นมวยทรงเดินทรงบูนะก็เคยแพ้เจ้าเพชรผู้ผามาแพ้ปานดํามานะคะก็น่าจะคนเดียวกันนะคะ คู่ตัสู้ของเขานะคะวันแรกที่เลดเปิดนะเลดเปิดไปที่เสมอแสงศักดาวันนี้มาเลดเปิดที่น้ําเงินนะดูสูงดูยาวนะน่าจะเกี่ยวนะคะเลดเปิดทางมุมน้าเงินอายุ18ปีนะเป็นมวยรุ่นน้อง1ปีนะสูง170เจสสั้นกว่ากัน10เซนนะเป็นมวยจากเพอเฉลิมภาคเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะใต้กับใต้ชกกันนะการผ่านมวยน้อยกว่า20ครั้งนะเป็นมวยขวามวยเข่านะเจอกับมวยเดินมวยบู๊นะก็ล่าสุดมุมแดงเอาชนะน็อกมานะที่ในอะไรสึกเกตเพชรนะคะซ้อมที่2พงม์อมนะคะมุมน้ท ที่โชกว,วันนี้ร้อยสิบสี่ปอนด์นะมุมแดงทั้งเกินมานหน่อยนะวันนี้นะน้าเงินเป็นมวยขวาเขาในล็อกรัดฟัสตีเหนียวแน่นการผ่านมวยน้อยกว่านะคะก็อร์มการชกดูสึดดูชนะชนะกว่าแดงแล้วแต่แดงแพ้เจ้าเพชรภูผาแพ้เจ้าอะไรนะบานดําหรืออะไรที่เคยมาชกชกเจ็ดสีนะเจ้าชายเล็กหรือชายสี่นะก็ดูเบอร์มวยชกอ,ออกตู้แล้วนะส่วนน้าเงินนะคะแค่ยี่สิบครั้งแล้วก็ชนะนะักชกที่แบบอาชีพที่หนูไม่ค่อยคุ้นนะชอบไปที่มุมแดงค่ะ ตามเส้นการาฟนะคะก็ความพร้อมอยู่ที่มุมน้ําเงินนะค,ะความสดอยู่ที่น้าเงินนะ,ะช่วงการชกอยู่ที่น้ําเงินนะคะก็ประสบการณ์ชีวิตที่แดงนะ,ะการได้เปลี่ยนเสียเปลี่ยนน้าหนักอยู่ที่น้าเงินนะคะแรงทนทาน กำลังนะน้าเงินเหลื่อมกว่านิดนิดนะก็ความแข็งแกร่งของของจิตใจเท่ากันเท่ากันนะเขาชี้ไปที่น้ําเงินจะชนะ8ปปนตนะแต่ส่วนตัวหนูชอบที่มุมแดงนะคะวันนี้เหรเปิดไปที่น้ําเงินราคาเสมอนะ่าจะเลทตกเป็นรองเพราะว่าความเตี้ยนะคะแต่เป็นมวยเดินมวยบูนะคะก็ชอบมากๆเหมือนกันนะ,ะแต่ไม่ค่อยได้สื่อเพราะเขาเป็นมวยมาแทนก็เลือกเล่นเลยนะคะคู่นี้ไม่เน้นค่ะฟันทงคู่ที่สองนะเฟซบุ๊กนวพลฟาร์มสุขกระเบือไทยเจอกับอดัมสเดชพันธ์คู่นี้ชกกันเพื่อัด หนึ่งร้อยเก้าปอนนะคะก็เลยเปิดล่าสุดนะ Facebook เป็นต่อสามสองนะคะก็ดูจากรูปร่างช่วงชกนะคะก็มองว่าอดัมสูงร้อยกว่านะคะก็ในรูปก็ดูเอาเองนะคะว่าภาพชัดเจนไม่ชัดเจนนะหนูก็ นำทางมาได้เท่านี้นะความพร้อมคู่นี้แนละ้ววัดจากจํานวนวันที่ได้พักผ่อนต้องไม่มากและไม่น้อยเกินไปนะน้าเงินนะนดับดูดีกว่านะอยู่ที่28วันส่วนแดงน้อง Facebook ดูเป็นรองหนึ่งเดือน23วันนะความสดนะวัดจากช่วงอายุของนักมวยและความถี่ของการชกชนะแดงน้อง Facebook ดูดีกว่านะอายุ15ปีเป็นน้องสองปีนะสามไฟไหลพ่ายนะก็ชกในเมืองกรุงสองชกภูทรหนึ่งนะคะก็ที่ไม่นับรวมกับ ล่าเดิมพันมา้วก็ชนะนามาลวดหลายหลายไฟนะล่าเดิมพันหลักล้านหลักแสนมาเยอะแล้วนะคะก็ได้สายเลือดพ่อมาเลยนะส่วนน้ําเงินนะก็ชนะคะแนนสองและแพ้หนึ่งนะวันนั้นแพ้ลูกตุกติกนิดหน่อยนะคู่ต่อสู้ถูกเตือนนะเอาเขา่าตีหน้าขาแบบเตะ เตาะจึกจ๊กๆตรงหน้าขาเตาะบ่อยๆอย่ะใกล้ๆก,ก็จับนะคะแล้วถูกกรรมาการเตือนแล้วน้องคงจะโดนอาดมคงจะโดนบ่อยๆแล้วมันน่าจะล้าน่าจะขาอ่อนนะคะก็เลยกําลังขาหมดดูยุบดูช้าไปลายๆก็เลยแพ้ไปลายๆไปๆแพ้ลูกตกติกนะคะหนูดูในเกมหนูไม่ได้เข้าข้างน้องนะคะก็แต่วันนั้นราคาข้ามจริงละราคาไปไกลมากอาดมดูราคาแบบผ่านหน้าเสือน้ําเงินผ่าหน้าเสือมากๆนะก็ช่วงกันชกนะคะบอสจากความสูงนะ ช่วงอกรูปร่างความหนาบางนะแดงนะน้องเฟซบุ๊กอายุสิบห้าปีนะชกกับมวยรุ่นพี่สิบเจ็ดปีห่างกันสองปีนะความสูงนะเตี้ยสั้นกว่ากันนะสิบสามเซนนะคะความสูงแดงน้องเฟซบุ๊กน่าจะสูงกว่าตัวเลขนะคะก็หนูวิจารณ์ในเฟซบุ๊กนะที่หนูลงคนก็หาว่าหนูมั่วมั่วหล,หลายคนนะคะบอกว่าหนูมั่วข้อมูลแล้วหนูก็เลยต้องแคปข้อมูลไปเขาดูเขาถึงหยุดด่าหนูนะคะว่าหนูมั่วข้อมูลที่หนูบอกว่าร้อยห้าสิบสามนะแต่ตามจริงข้อมูลน่าจะสูงกว่านี้นะคะ ก็ความสูงนะแดงดูดีกว่าอดมเอ้ยความสูงน้ําเงินนะคะดำดูดีกว่า170เจ็ซนนะ,ะช่วงอกความหนาตันอยู่ที่แดงนะ้องเฟซบุ๊กนะดูแผ่นอกหนาตันกว่านะ,ะต่างกันแค่ความสั้นยาวรูปร่างอดำบางกว่าแต่ได้สูงนะ,ะส่วนน้อง facebook ไ,ได้หนาะหุ่นดีเหมือนกันนะคะไม่เตี้ยนะคะ ประสบการณ์นะคะวัดจากอายุและการขึ้นชกนะน้ำเงินนะดูดีกว่านะเป็นมวยรุ่นพี่ห่างกับน้องสองปีและผ่านมวยมากกว่าห้าสิบครั้งส่วนน้องนะคะมุมแดงนะน้องเฟซบุ๊กผ่านมวยกว่าสี่สิบครั้งนะและเป็นน้องสองปีถ้าตามจริงนะถ้ารวมภูทรด้วยน,ะน้องนะ่าจะชกเยอะกว่านี้นะคะก็ประสบการณ์ก็หนูก็มองว่าถ้าตามข้อมูลนะก็ไม่ไกลกันนะคะเขาก็ชี้ไปที่น้ำเงินดูดีกว่านะ,ะหนูมองว่าคู่นี้นะดู ด,ดูแปลกๆต่างกันที่ความเร็วกับความหลากหลายคนนึงได้แข็งแรงคนนึงได้หลากหลายครบเครื่องแล้วก็ IQ ดีทรงมวยดีนะะได้คนละแบบอีกคนนึงขยันทําแข็งแรงนะ,ะวิ่งบู๊บุ่นตลอดนะะแรงไม่หมดแข็งแรงมากๆนะน้องเฟซบุ๊กได้คนละอย่างนะะ ก็อยู่ที่เจ้าอดัมนะคะว่าต้นๆถ่ายไว้จะทําคะแนนตีไว้เยอะๆหรือเปล่านะคะหรือจะได้ได้นับคําไว้หรือเปล่านะถ้าไม่มีนับคําไว้หรือคะแนนสู้สู้กันมาแบบเบียดเสียดสูสีปลายมามียุบแน่ๆเพราะน้องเฟซบุ๊กแข็งแรงนะคะก็การได้เปรียดเสียเบียบน้ําหนักนะวัดจากการต่อน้ําหนักการขึ้นชั่งและการลดน้ําหนักนะน้าเงินนะ ได้เปรียบแล้วเป็นเวทเก่งของกระดัมนะคือร้อยสามไม่ก็ร้อยหกนะวันนี้ชกร้อยเก้าบอลนะเพิ่มเวทมานิดหน่อยนะปกติน้องก็ชกอยู่ร้อยเจ็ดร้อยแปดเคยชกมานะดูตามข้อมูลและช่างได้เท่ากันทั้งคู่นะก็คือขาดคนละศูนย์จุดสองเมื่อเช,ช้าช่างได้ร้อยแปดจุดแปดทั้งคู่นะเข้าตามจริงเวทชกของน้องเฟซบุ๊กนะคะก็ สูงสุดที่หนูดูตามข้อมูลก็ไกลถึง107ปอนด์นะฮะ107 108ปอนดนะ์แะแต่ในข้อมูลก็ชี้ไปที่84แล้วขีดไว้นะไม่บอกตัวว่สูงได้ถึงไหนนะน้ําหนักชกนะคะแรงพละกําลังวัดจากการเตรียนน้าหนักขึ้นชกนะก็มาพอดีทั้งคู่นะคะหรือขาดเท่ากันเลยนะมองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะเท่ากันทั้งคู่ค่ะก็ความทนทานแข็งแร่งหัวจิตหัวใจนะคะก็วัดจาก คือชกน้ําหนักตัวเองมีการต่อน้ําหนักหรือไม่ต่อน้ําหนักวันนี้นะชกในพิกัดนะคะไม่มีการต่อน้ําหนักชกมองว่าน้ําเงินดูดีกว่านะที่เราชี้ไปที่น้ําเงินนะคะจะชนะถึง82เปอร์เซ็นต์ตามเส้นกราฟนะส่วนแดงชี้ไปแค่50เปอร์เซ็นต์เองนะคะก็พูดไปตามข้อมูลนะคะแพ้ชนะต้องดูหลายอย่างนะคะคู่นี้นะเป็นคู่หยุดโลกเลยนะคะใครเดาถูกทางก็ชนะได้ตังไปนะมอง ให้เป็นกีฬามวยมีแพ้ชนะก,กันได้นะคู่นี้เลยเปิดไปที่น้องเ c e b o o k เป็นต่อถึงสามสองเลยนะคะก็นานๆทีนะสอเดชพันธ์จะเป็นรองนะคะนานๆทีแล้วแล้วระบบการชกของอดัมเป็นมวยรวดเร็วสูงยาวหลักเหลี่ยมเชิงดีขึ้นก้านคอก็บ่อยหนูมองว่าต้นๆนะคะราคาน่าจะตีตื้นขึ้นมามีโอกาสให้คนเล่นนะออกตัวได้นะคะก็มันมีโอกาสหล่นล่วงทั้งคู่เพราะหมัดน้อง น้องเฟซบุ๊กก็หนาก็หนักเออพูดผิดก็หนักนะคะคนหนึ่งแข็งแรงนะคะก็ตามมุมมองหนูนะคะหนูก็มองเห็นว่าน้องเฟซบุ๊กเป็นมวยขยันออกอาวุธวิ่งใส่คู่ต่อสู้วิ่งแทงเขา่าวิ่งจูจ่มออกหมัดนะคะก็มีหมัดกับเขานะเป็นจุดขายนะ,ะส่วนเจ้าอดัมนะคะก็มีหลากหลายมากนะ,ะถ้าวิ่งดุ่มๆในมุมมองหนูนะคะอย่าว่าหนูหนูมองไปมุมมองหนูนะคะก็เท่ากาน้อง เฟซบุ๊กนะวิ่งดุ่มๆเข้าไปจะไปแทงเขา่าจะไปออกหมัดน,นะวิ่งต้องมีสมาธิต้องดูดีๆนะเพราะว่าเขาจุกจิกมากเขาชกด้วยยากนะแล้วเขาเร็วนะคะสมองมวยเขาอ่ะแล้วเขาเป็นลูกครึ่งส่วนใหญ่ลูกครึ่งเขาต้องมี i ออะไรของเขาการเรียนรู้กันเป็นมวยแล้วหนูมองทีเดียวหนูมองว่าน้องอดัมพลาดเป็นมวยที่นานๆทีจะหาเจอนะมวยแบบนี้นะแต่กระดูกกระดูกมวยนะ่าจะดูเป็นรองความแข็งแรงดูเป็นรองนะคะก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะก็ตามเชิงมวยนะคะก็ น้องเฟซบุ๊กเป็นมวยขวานะคะเปิดเกมนะเดินขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงเดินบูสู้ชนวิ่งใส่นะแทงเข่านะ,ะแทงเข่ารัวรัว,ลว,ลวแล้วก็ล็อกรัดตามสไตล์มวยเข่าเลยนะหมัดฮุกหมัดขวาหนักแรงนะ,ะส่วนอาดมนะคะก็เป็นมวยเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะน้องชายอาลีฟนะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธจุิตหลากหลายไอคิวดีสูงยาวแล้วก็ถูกใจหนูมากๆนะในมุมมองหนูก็หนูก็มองว่า นอกจากความแข็งแรงนะคะดูเป็นรองนอกนั้นนะก็สู้ได้นะมันมีโอกาสออกได้ทั้งสองหนูมองว่าเป็นงานง่ายของอดัมนะคะที่ชกกับมวยที่วิ่งเข้าหาดุมดุมดุม,ดม,ดมจะแทงเข่านะ,ะ<ม>เขาก็มีโอกาสที่จะออกอาวุธตามสเต็ปเลยะค่ะก็เดาไปทางนี้สาหรับหนูนะถ้ามวยคู่ไหนที่หนูชอบนะ <S <S หนูมีทีเด็ดให้ดูเป็นแนวทางนะ <S <S นดูแล้วก็เลือกเอาเองนะคะว่าชอบใครมวยออกได้ทั้งสองค่ะหนูชอบอดัมมากๆถ้าในเกมเราลุกวิ่งเข้าทํา ด้วยการแทงเข่าหรือออกหมัดสับซอกนะหนูก็ขุดเอาอาวุธของน้องอดัมมาให้คนรักน้องแบวดูนะคะว่าน้องอดัมนะมีอาวุธอะไรบ้างนะคะจุดอ่อนที่แพ้ตรงไหนแพ้แบบไหนมานะคะก็ดูในเกมเลยนะ,ะถ้าถูกแทงหน้าขานะคะจะได้อ่านอนาคตง่ายๆไว้เป็นแนวทางในการทำเงินค่ะก็ตั้งใจหามาให้คนรักน้องแบวนะคะ ก็ดูเลยค่ะว่าวิ่งเข้ามาจะเจออะไรบ้างนะคะเพราะในเกมนะคะน้อง Facebook เป็นนักทุกที่ขยันมากๆนะน้องวิ่งเข้ามาน้องจะเจออะไรบ้างก็ดูอาวุธที่หนูหามาให้ค่ะนี่คือมุมมองของการมองอาวุธว่ามีอะไรบ้างไม่ใช่มุมมองว่าดูแล้วจะเป็นไปตามคลิปวิดีโอนี้นะคะคืออาวุธของอดัมมีอะไรบ้างและน้อง Facebook วิ่งเข้าทำมีอะไรบ้างแน่นอนคนแข็งแรงกว่าย่อมได้เปรียด ส่วนของอดัมถ้าออกอาวุธตลอดแล้วคู่ต่อสู้วิ่งเข้าหาตลอดนะถ้าไม่มีนักมีน้องหรือไม่ทำคะแนนไว้ตั้งแต่ต้นๆไปหมดแรงมีโอกาสแพ้สูงส่วนอดัมก็มีโอกาสต้นๆได้ลุ้นนักลุ้นหนอกได้เช่นกันได้คนละแบบส่วนสานี้ถึงพวกที่ชอบจำตัวใไฮโซหน่อยก็แลกกันด้วย 3ามสองล่อง,องสามสองล่องครับผมต่อมาสามสองล่องสามสองล่อง,องไกลตีไม่ต้องขอบเบืองมันยังอยู่ได้เด้วสิพกงไ้คนเฮ้าไม่แคยใจมัน่นพอมีอลาเลยความรักของเด็กบนนอกก็ปวกคนหนึ่งครับผมคู่ที่สามรองคู่เอกนะคะเพชนหนึ่งเพชรมวยไทย เจอกับทศกัณฐช้างณนะคอนเสีนะคะคู่นี้ชกพิกัดร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะคะเลเปิดไปที่มุมแดงเพชรหนึ่งเป็นต่อสามสองค่ะมาดูความพร้อมตามข้อมูลมวยมาตรฐานของนักมวยเลยนะคะความพร้อมนะคะวัดจากจำนวนวันที่ได้พักผ่อนต้องไม่มากและไม่น้อยเกินไปน้ำเงินนะคะทศกัณดูดีกว่าอยู่ที่สองเดือนกับแปดวันนะคะที่ห่างไปทีไปส่วนแดงนะ,ะดูเป็นรองนะ,ะเพชรหนึ่งห่างเวที มากกว่า3เดือนกับ21วันนะค,ะความสดนะ,ะวัดจากช่วงอายุของนักมวยและความถี่ของการชกชนะแดงดูดีกว่านะสามไฟไายพ่ายส่วนน้าเงินทศกันนะ,ะชนะคะแนน2และเสมอหนึ่งก็มองว่าสดใสทั้งคู่นะคะแล้วก็ช่วงการชกนะ,ะวันนี้วัดจากความสูงช่วงอกรูปร่างความหนาบางเพชรหนึ่งมุมแดงดูดีกว่านะอายุ19ปีนะเป็นนักชกมวยรุ่น น้องนะชกับมวยรุ่นพี่2ี่บปีห่างกัน5ปีนะะความสูงเตี้ยสั้นกว่ากัน3ามเซนนะเพชรหนึ่งสูงกว่าวัดได้ร้อยหกสิบเก้าส่วนทศกัณฐ์นะความสูงดูเป็นรองนะวัดได้ร้อยหกสิบหกเซนนะช่วงอกหนาตันพอๆกันนะต่างกันแค่ความสูงความสั้นยาวนะรูปร่างเพชรหนึ่งบางกว่าแต่ได้สูงนะส่วนทศกัณฐนะ์หนากว่านิดเดียวนะคะแทบจะแยกไม่ออกได้เปรียบเสียเปรียบกันแค่ความสูงสามเซนค่ะ ก็ประสบการณ์วัดจากอายุและการขึ้นชกนะน้ำเงินทศก,กัณ์ดูดีกว่านะเป็นมวยรุ่นพี่ห่างกับน้องถึง5ปีและผ่านมวยกว่า1 0 0อครั้งส่วนแดงเพชรหนึ่งนะผ่านมวยมาแค่45ครั้งถ้าวัดถ้าวัดกับหนึ่งยครั้งก็ดูน้อยกว่าเยอะนะเป็นมวยรุ่นน้อง5ปีห่างกันนะถ้าหัวใจไม่ดีก็มีใจข่มกันได้แต่คู่นี้หัวใจดีค่ะทั้งคู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักนะวัดจาก การต่อน้ำหนักการขึ้นช่างและการลดน้ำหนักน้ำเงินทศกันได้เปรียบเป็นเวทเก่งของทศกันนะคือร1อไม่เกิน117ยสนดปอนนะชกปกติวันนี้ชกร17ยสบดอนนะและช่างได้พอดีน้ำหนักหรือขาดนิดหน่อยขาด 0- 2ค่ะส่วนเพชรหนึ่งก็ช่างขาดนะช่างได้ร1อยนะคะลด0ย์ขาด0.8นะคะก็เสียเปรียบเรื่องเวทชกนะ,ะปกติชกเก่ง11 2ไม่เกินร14นะ,ะวันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาชก2เวทนะคะ ก็เสียเปรียบเรื่องเวทชกนะถ้าเอาตามหลักการนะแรงประทะที่จทีที่จทีททย่อมแตกต่างนานไปมียุบมีช้าถ้ามาไม่แข็งแรงนะแต่ร่างกายเพชรหนึง่งไม่น่าเสียเปรียบนะเรื่องนี้เพราะน้องแข็งแรงมากๆนะมองว่าน้องน่าจะชกชิชวๆพระจุด แข็งของเขาคือความแข็งแรงของร่างกายนะคะก็แรงพละกําลังนะวัดจากการเตรียมน้ําหนักขึ้นชกนะ้ํามาพอดีหรือขาดนะหรือมากเกินไปนะต้องคุมน้ําหนักวันนี้มาขาดคนละนิดหน่อยทั้งคู่นะน้าเงินดูได้เปรียบน,นะคะชกในเวทของเขาแล้วก็ขาดแค่0.2ส่วนแดงนะคะ่ะ0.8ก็เกือบเวทเลยนะความทนทานแข็งแกร่งวัดจากการขึ้นชกน้ําหนักตัวเองแล้วมีการต่อําหนักหรือไม่ต่อ้ําหนักวันนี้ชกในพิกัดทั้งคู่ไม่มีการต่อ้ําหนักนะ ก็มองว่าน้ำเงินดูดีกว่า90%ของเส้นกราฟนะพุ่งไปทางน้ำเงินนะชี้ไปที่น้ำเงินกะเป็นฝ่ายชนะค่ะทีนี้มาดูมุมมองของหนูนะคะก่อนดูมุมมองขออนุญาตทวน3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะคะเพชหนึ่งนะเคยชนะนกยก2เพรน้ำชายสอจารุวันนะคะร้อปอนด์นะก็เชิญกันโชกของเพชรน้ำชยเป็นมวยบู๊มวยเดินและเดือนส0นะคะเดือนเจ็ดนะ,ะชกร้อี่ปอนด์นะคะ มาชนะนกยกสามแพวพาวเพชรพาวฟ้านะที่มูทายจตสีนะแพวพพวก็เป็นมวยบูม๊มวยเดินนะและล่าสุดเดือนสิบนะร้อยสิบห้าปอน,นะเพชรหนึ่งนะก็มาชนะนกสุดหล่อนะก็เป็นมวยบูม๊มวยเดินนะส่วนทศกณัณฐ์สามไฟล์ล่าสุดของเขาเคยเสมอมหาหินนะทุกร้อยสิบเจ็ดปอนที่มูทายจ็สีนะเบียดเบียดกันดูดีกว่าด้วยนะแต่เขาให้เสมอและ เดือน10 1ร6ปอนด์มาชนะนิติกรเ p พ o w e r ที่ศึกท่อน้ำไทยและล่าสุดเดือน12 118รปอนด์มาชนะอน,นุวัตวี K เขาใหญ่นะพี่ศึกท่อน้ำไทยนะก็ก่อน3าฟอร์มล่าสุดก็เคยชนะนิติกรถึงสไฟนะติดติดกันเขาชกันสไฟติดติดกันนะชนะนิติกร2แพ้นิติกรหนึ่งนะมวยคู่นี้ค่อนข้างเดายากแล้วแต่มองนะคะก็หนูก็ ไม่รู้จะมองมุมไหนหนูก็มองในมุมหนูนะก็เชื่อในความคิดความรู้สึกตัวเองนะหนูมองแบบนี้นะคะก็ไม่หัวเราะไม่ว่ากันนะคะก็ถ้าไม่ชอบตามข้อมูลที่หนูมองก็ส่วนได้เลยนะคะตามต่ชอบเลยนะคะก็ตั้งใจมากๆนะ,ะในการหามุมมองมาพูดให้ฟังนะอาจจะไม่ถูกใจใครนะคะก็มวยนะคะไม่เคยเจอกันนะ,ะก็อ่านถูกทางก็กินไปนะ,ค,ะคู่นี้ส่วนตัวมั่นใจแล้วตัดสินใจตอนตีสามเองนะ ถึงนอนค่ะถ้าพูดแบบมั่นใจไม่เกิดเหตุการณ์กวนใจหนูนะหนูก็คงพูดว่าคู่นี้เจอเทวดาตอนศึกที่สามหรือเปล่าไม่รู้นะเหมือนที่ผ่านมาแต่หนูไม่เอาตัวเองมาเก็บแล้วว่า กลัวค่ะโดนกลวนโดนว่าค่ะเอาแบบพอดีไม,ไม่ไม่ต้องพูดเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามวยไม่เป็นไปตามฝันลนะเดี๋ยวคนอื่นที่เขาตามมวยเขาทุ่มเทเกินไปมันจะเสียหายนะคะมันจะเจ็บเยอะนะ,ะหนูก็เป็นห่วงนะคะก็มวยไม่เคยเจอกันนะเพชรหนึ่งเพิ่มเบสมาชกถึงสองเบสส่วนทศกัณฐ์ลดเบดมาชกหนึ่งเบดนะคะก็น้ําหนักนี้ถ้าเทียบกับแรงประทัดทศกัณฐ์ดได้เปรียบนะมวยยังไม่ชกกันนะถ้าคนอื่นอ่านมวยคู่นี้ว่าจะน็อกกันหนูก็เคารพมุมมองนะงั้นหนูก็ต้อง อ่านตามมุมมองหนูนะคะก็กล้อพนะเริ่มลิน้นเริ่มลิ้นพูดไม่ชัด้น,นะตื่นเต้นนะก็วันนี้ค่อนข้างมีสมาธิมากกว่าทุกวันนะทุกวันพูดไม่รู้เรื่องเลยนะต้องลบคลิปออกนะคะก็สําหรับ ตามที่หนูสืบมานะคะทศกัณฐ์แพ้นแพนกเกาะเต่าที่เป็นมวยเข่าเปิดเกมนั่นแปลว่าคบเครื่องได้ทุกเชิงและแพนกสุดหล่อสมัยสดๆก็หลากหลายครบเครื่องมีทั้งเขา่าทั้งอาวุธเปิดเกมพร้อมนอกซึ่งทางมวยทศกัณฐ์เขามีหมัดกับเข่าคบเครื่องเช่นกันแต่เขาจะโดนหมัดไม่ได้และที่สําคัญเข่าของเขามันใช้ไม่ได้ผลกับเกาะเต่าและสุดหล่อเพราะสองคนนี้เขามีเข่าเป็นอาวุธเขาโดนเข่าได้นะคะ ก็แพ้น็อกเป็นเรื่องง่ายมากแต่วันนี้เจอมวยโหดแต่วงในมีจุดอ่อนให้เห็นหนะและทศกัณ ก็มีทางเข่าของเขาไว้สู้นะแน่นอนอาจจะโดนหมัดโดนศอกและจุดอ่อนพอๆกันคนนึงแพ้ทางเขา่าคนนึงอาจจะแพ้ทางหมัดก็มีโอากาสออกได้ทั้งสองดังนั้นหนูจะสรุปตามใจหนูนะเอาพุทธตั้งค่ะน,นักมวยสามคนนี้นะก็เคยเจอกันมานะเพชรหนึ่งชนะพุทธแบบเิดเบียดคู่สองนะพุทธเป็นมวยมาแทนที่ช่องเจ็ดนะช่วงเขากําลังขึ้นชั้นถ้าเพชรหนึ่งจัดชนะทางมวยอย่างพุทธที่เป็นทรงเดียวกับทศกัณฐ์นะคงกดหลับและกดน็อก กันไปแล้วนะคะวันนั้นแต่เท่าที่ย้อนดูนะคะชนะแบบเปีดเบียดและเหนื่อยนะคะส่วนทศกณัณฐ์ได้เจอพุทธมาถึงสามสี่ครั้งสามครั้งผัดกันแพ้ชนะแพ้ดึงครั้งชนะพุทธถึงสองครั้งนะ,ะล่าสุดทศกัณฐ์ชนะขาดลอยไปๆนะสามคนนี้เอาคลิปมาตัดใส่กันนะชกทางเดียวกันชกกันสนุกมากผิวมากนะ,ะไม่มีการนนอกเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้นะคะทศกัณฐ์นะ,ะก็มั่นใจมากๆจับเป็นฝ่ายชนะคะ่ะฟันธงก็ๆๆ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  และคู่สี่คู่ไอของรายการนะคัมแบ็กนะเจอกับปาติหานะคู่นี้เหละเปิดไปที่คัมแบ็กเป็นต่อห้าสี่นะคะก็มุมแดงนะคัมแบ็กซ้อมรอยอยู่หนึ่งเดือนนะส่วนน้ำเงินปาติหาระพอหลักบุญนะซ้อมรอยอยู่หนึ่งเดือนเช่นกันนะคะก็คัมแบ็กเป็นมวยซ้ายนะวันนี้เจอกับมวยเข่าสูงยาวนะมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางหน้าแทงค้าแทงแรงดีมัดหนักต่อยแรงบู๊ดูดันปลายแข็งแร่งรูกเตะหนักแรงมากๆนะก็สไตล์เปิด คล้ายกันนะคะเจ้าปฏิหารก็เป็นมวยสงยาวข่าแหลมเปิดเกมเดินคําแทงแรงสู้ดีบู้ดูดันปลายแข็นแข่งข้อแขนแข็งแรงนะลูกไล่แขนลูกอะไรก็มีครบน่าหลากหลายกว่าเจ้าคัมแบกนะดูจากสายตาหนูนะกับสายตาคนอื่นหนูก็ไม่รู้นะคะก็เคยติดตามเขาปฏิหารที่ชกมวยรอบน่าจะเป็นมวยเสือปีของมหาสมุทรที่ได้แชมป์นะคะเขาก็เป็นตัวเต็งคนหนึ่งเลยนะพอจบจากมวยเสือไปก็ไป ก็โด่งดังกว่าตอนแข่งมวยเสือนะคะก็ก็ขึ้นช nah, ั้นมาก็มีช <ok ื่อเสียงนะก็เป็นดาวดังคนหนึ่งนะการผ่านมวยแปดสิบครั้งเองนะปาฏิหารนะส่วนคัมแบกนะหนึ่งร้อยครั้งปาฏิหารเป็นน้องนะยี่สิบสองปีทบกกับมวยรุ่นพี่คัมแบกบญแดงยี่สิบสามปีนะคะห่างกันหนึ่งปีมองว่ารุ่นเดียวกันนะคะความพร้อมนะปาฏิหารดูดีกว่านะหนึ่งเดือนสิบสามวันส่วนคัมแบกสองเดือนสิบห้าวันนะก็ใกล้ใกล้กันนะไม่ไกลกันมาก วันนี้เป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวานะคะก็คนหนึ่งซ้อมที่ทีเคยุทธนานครราชสีมาอีกคนหนึ่งซ้อมที่พอหลักบุญนะ,ะขอนแก่นนะ,ะน้ำหนักไปปล่อย,ยนะคะมุมแดงหกสิบสี่นะคะน้ำเงินหกสิบสามนะคะก็เวทที่ชกแล้วเก่งของคัมแบกนะคะอยู่ที่ร้อยิบเก้าไม่เกินร้อยสามสิบสองปอนด์วันนี้ก็ชกในเวทเก่งนะ,ะน้ำหนักไปปล่อยหกสิบสี่ส่วนปาฏิหาริย์ไปปล่อยหกสิบสามนะ,ะเวทเก่งของเขาร้อยสาสิบเอ็ดไม่เกินร้อยสาสิบปอนด์นะก็อยู่ในเวททั้งคู่นะคะก็ชัางได้พอดีท มุมแดงแนละ้วเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมขวางและแทงค้ำแทงแรงดีหมัดหนักต่อยแรงลูกเตะแข่งแข็งแรงรวดเร็วนะคะก็อาวุธหนักแรงนะคะส่วนปาริหารก็เป็นมวยสูงยาวเป็นมวยเข่านะ,ะมีศอกคมอันตรายเปิดเกมเดินค้ำแทงแรงดีนะก็ชกกลางคืนนะช่วงนี้ไม่รู้ว่ามาชกกลางวันจะเป็นยังไงนะคะแต่อาวุธหนูก็มองว่าเขาหลากหลายนะคะลูกไร้แขนเขาหนูก็ไปย้อนดูไม่รู้จะมองไปมุมไหนนะหนูก็ไปดูคลิปที่เขา แพ้ยอดธงสาจะต้องปาจีนมานะ,จะเจ้าคัมแบกนะก็มองว่าสู้ไม่ได้เลยนะแพ้ลูกไร้แขนนะจากมวยเก่งๆนะะแล้วทีนี้หนูก็ไม่รู้จะไปดูมุมไหนนะคะหนูก็เลยมองว่าเจ้าปาริหารลูกไร้แขนสู้แขนดีกับคู่ต่อสู้ทุกคนแล้วก็เคยแพ้ชนะยอดธงมาแบบเบียดเสียดสู้สีนะ,ะแล้วต่างกันอยาบต่างกันกับเจ้าคัมแบกนะเก่งมาตลอดนะ,ะพอไปเจอมวยทรงนี้ไร้แขนแบบดิ้นไม่หลุดทําไม่ได้นะและเข้าไม่ติดเลยนะคะก็เลยมองว่า ถ้ากินกันก็จะกินแกันลูกนี้นะถ้าจะแพ้ก็น่าจะแพ้ลูกที่ว่ามาชกกลางวันหมดแรงนะ mm. ก็ชอบมากๆชอบที่ปาฏิหารค่ะลองไปค่ะก็คู่เอกจริงๆก็ชอบมากแต่หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองหนูก็อาทิตย์นี้นะก็อาทิตย์ที่แล้วพิ่งแพ้ไปนะก็ค่อนข้างชอบนะสามคู่นะคู่สองคู่สามคู่สี่มั่นใจมากค่ะ ชอบหลังช่างวันนี้นะมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะก็ชอบไปที่มวยตัวเล็กนะก็ดูรุ้นเหนื่อยหน่อยนะชอบไปที่แสงสักดาบอยท่าสางนะก็มองว่าฟอร์มแพ้นะของเขาสองไฟหลังนะหนูไปเห็นมานะเขาก็แพ้ อะไรเพชรภูผากับแพ้ปานดําก็มวยที่ชกออกตู้นะส่วนยอดขุดพลยังผ่านมวยม่แค่ยี่สิบครั้งเองนะการผ่านมวยที่ชนะมาก็ดูว่าเบอร์มวยยังไม่สู้คนที่แสงสกดาแพ้มาและล่าสุดแสงสกดาชนะน็อกมานะคะและคู่สองชอบไปที่อดัมสอเดชพันธ์นะก็ชอบไปที่ความหลากหลายนะก็ต้นต้นน้สอเดชพันธ์นานๆจะตกเป็นรองนะคะต้นต้นต้องมีโอกาสออกตัวแน่ๆนะคู่นี้ออกได้ทั้งสองแนละ้วคนนึงได้ความแข็งแรงนะอีกคนนึงได้ไอคิวความรวดเร็วจุกจิกสมองมวยแนละ้วก็ หลากหลายนะถ้ายากเยอะนะบินตีทั้งกระโดดตีทั้งอะไรหลายๆอย่างนะคะก็แล้วแต่วาสนานะคะหนูก็ไม่อยากจะชี้นานะกลัวถ้าไปใส่มงกุฎเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวคนอื่นตามมวยเดี๋ยวพอผิดพลาดมาจะเสียเงินเสียทองกันเยอะนะคะหนูก็ไม่ค่อยก็ไม่ค่อยสบายใจด้วยนะอาทิตย์นี้ร้อนรุ่มทั้งอาทิตย์นะคะแล้วก็คู่สามนะชอบไปที่ทศกัณฐ์ชอบมากๆชอบสุดๆจะใช้เขา่าวงในนะะมากินมวยคู่นี้จริงๆอยากใส่มงกุฎให้เลยแต่ไม่กล้าพูดนะและคู่สี่ชอบไปที่ ปาฏิหาริค่ะถ้าชนะก็น่าจะชนะลูกไล่แขนลูกที่เขาคัมแบ็กเสียท่ามาค่ะก็บางคนอาจจะคิดว่ามุมมองหนูมันไม่เกี่ยวกับตัวเลขน้ําหนักนะหนูก็มองไปมุมนี้หนูก็ไม่รู้จะมองไปมุมไหนนะมองว่าคัมแบ็กเขาชนะ เ้าพรเสน่ห์มาพรสเสน่ห์ก็มีแต่เข่าในนะเขาสู้เข่าในได้เขาไม่มีลูกไร้แขนเลยนะวันนั้นแล้วพรสเสน่ห์ก็ไปชนะเก้าล้านมาเขาลูกเขาเดินเนาะเนาะแล้วแบบออกสเต็ปโยกซ้ายโยกขวาแล้วเหนียวหนึบนะเก้าล้านไม่เคยเจอมวยแบบนี้ก็ถอยแบบตื่นเต้นตกใจมวยแพ้ทางกันนะคะแล้ววันนี้นะคะเจ้าคัมแบ็กนะคะก็ไปแพ้ลูกเจ้ายอดธงมาสจาต้องปาตีนลูกไร้แขนคีบไว้นะดิ้นไม่หลุดนะวันนี้ก็เลยมองว่าลูกนี้จะกินการแข่งฟันธก รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหนูเปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะก็พูดจามไม่ไผรอกผิดพลาดประการใดขอโทษทุกกรณีนะคะก็ขอให้เฮงรวยๆวยมวยเข้าทกคู่น,นะ,ะก็สําหรับข้อมูลมวยก็ตั้งใจหามานะ,ะไม่รู้ว่าแพ้ชนะนะคะคยังไงก็ขอให้เป็นเกินกีฬานะคะแต่ก็มั่นใจนะขอให้วันนี้นะ,ะโชคดีของคนรักของเบลนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณพักยก24จบคุบเครื่องมือไอแอดพีวย24ไอแอดพีวา4มีแอดดำหน้าทุกครั้งนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะไว้เจอกันใหม่หลังมวยจบนะคะ ก็เป็นคนชอบดอกนะคะก็ศืกษนานะคะเราแค่ไหนก็ตดเหม็นเหมือนกัน,นะคะ่ะ